สวัสดีครับผมเอกจากช่องมาแนวฟอร์ดนะครับวันนี้นะครับอยู่ที่งานมอเตอร์โชว์อีกแล้วนะครับผมที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้เป็นเจ้า Everest Titanium Plus ตัวขับสี่นะครับก็ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าพัน บาทนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเบาะสีพิเศษนะครับผมเป็นเบาะสีคอนยักนะครับปกติเนี่ยเบาะสีคอนยักเนี่ยจะอยู่ในตัวท็อปแล้วก็จะเป็นสีขาวเท่านั้นนะครับแต่ก็จะมีใส่มาให้ในตัวสีดำแล้วนะครับผมเรามาดูกันครับว่าเบาะสีคอนยักเนี่ยสวยงามแค่ไหนครับ และนี่นะครับก็คือเบาะสีคอนยักในรถสีดำนะครับมันดูเท่ดูสปอร์ตดูหรูหรามากๆเลยนะครับ ในเรื่องของฟังก์ชันของรถเนี่ยผมพูดกันไปหลายคลิปแล้วเนาะตัวนี้ก็มีครบทุกฟังก์ชันเลยเนาะไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control นะครับ Lane Keeping ระบบช่วยจอดอัจฉริยะนะครับระบบตรวจจับคนเดินถนนนะครับผมมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างครบครับผมและยิ่งเสริมเบาะตัวนี้เข้าไปยิ่งดูหรูหรามากๆเลยนะครับเป็นเบาะแบบนี้ทั้งสามตอนเลยนะครับแอร์เรามีทั้งสามตอนเลยนะครับไม่ต้องกลัวคนร้อนนะครับแล้วก็นี่ panoramic moonroof นะครับผม สวยๆงามๆใสๆกันไปเลยนะครับ เอาละครับแล้วถ้าเกิดใครสนใจจะเป็นเจ้าของแบบนี้นะครับถ้าไม่ทันมอเตอร์โชว์ก็ติดต่อเข้ามาหาผมได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด สอง สาม เก้า เก้า นะครับแล้วไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับช่องมาแนวฟอร์ดนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ